ธุรกิจมันอย่าง300,000เอามาให้
เออ ก็คือเฮาปิดเอง ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC อีกรอบหนึ่งครับผม นี่สิพามาเบิง NPR 150 นะครับผม เทอร์โบนะครับ ISUZU สภาพรถห้างครับ รถห้างกระบะสามมิตรนะครับ คันนี้ปล่อยนะครับ ปล่อย ขายออกครับผม ขายออกในราคา 73 ครับ ใครที่สนใจกำลังมองหารถดั้มนะครับ สภาพเดิมๆนะครับผม สภาพเดิมๆนะครับ ยางใหม่ ยางใหม่หมดเลย 6 เส้นนะครับ คันนี้เปิดอยู่ในราคา 73 นะครับ 73 นะครับ ก็จะปล่อยออกพร้อมกับแมคโครเทรลเลอร์นะครับ นี่สภาพสวยๆครับพี่น้อง สภาพสวยๆเลย นี่ครับ รถยังใหม่ๆนะฮะ แล้วก็ผ่านการใช้งานมานะครับ ผ่านการใช้งานมา ก็คือขายตามสภาพนะครับผม นี่ฮะ ภายในครับ ภายในก็สวยอยู่นะครับ ไม่มีตำหนินะ ภายในนะครับ ตามอายุรถ ราคา 73 ครับคันนี้ ใครที่สนใจก็รถอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ บ้านดอนเสาหง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลนะครับผม นะฮะ หรือติดต่อมาที่เบอร์ 0870221079 ก็ได้นะครับ ใครที่อยากได้นะครับ เพราะว่าต่างคนต่างความคิดนะครับ ใครที่คิดอยากจะมีรถดั้ม รถแมคโคร รถเทรลเลอร์ไปไว้ใช้งานก็สามารถมองหาได้นะครับ สภาพรถก็โอเคอยู่นะ คัดทรงคัดซีนะครับ ซีก็ คัดซีไม่มีแตกร้าวนะครับ รถใหม่รถห้างเลย สภาพสวยอยู่ครับผม ตัวนี้แหละตัวจี๊ดเลยครับ แต่ถ้าจะจี๊ดกว่านี้ก็ต้อง 210 นะครับ นี่ ตอนนี้ทีมงานก็จะออกไปวิ่งงานครับ รถก็ยังวิ่งงานอยู่ทุกวันนะครับ ทั้งเกี่ยวข้าว ทั้งวิ่งดินนะครับ เก็บงานวิ่งดินด้วย คันนี้ก็จะปล่อยออกนะครับ ป๋าแกบอกว่าจะเหลือไว้แค่พวกรถเล็กครับ แล้วก็รถดั้มกระบะนะครับ เอาไว้ทำงานตัวงานปูนนะครับ เอาไว้ทำงานปูน หล่อเสาปูน หล่อหิน หล่อทราย อะไรของแกนี่แหละเนาะ นี่ครับ แมคโครนะครับ มีแมคโครนะครับ มีแมคโคร มีรถดั้มแล้วก็เทรลเลอร์นะครับ ที่จะปล่อยออกนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถทักทายเข้ามาหรือคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปได้นะครับ หรือมีญาติพี่น้องที่อยากจะได้รถไปไว้ใช้งานก็ ทักเข้ามานะครับผมติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0870221079 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ติดต่อมาทางป๋าแกให้นะครับหรือไม่ก็เข้ามาหา ทีมงานเทพพิทักษ์ได้นะครับที่บ้านดอนเสาหง ตำบล เมืองเดชอำเภอเดชอุดมนะครับ ถ้าไม่รู้ทางมาก็จับ GPS มาได้เลยครับจับ GPS เลย นะครับก็จะเจอเลยนะครับสภาพรถก็ยังสวยๆเลยนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่คิดอยากจะได้แมคโครนะครับอันนี้ราคา73เอกสาร ทุกอย่างพร้อมหมดนะครับเอกสารทุกอย่างพร้อมหมด นะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่า จะซื้อรถแล้วก็ต้องไปส่งงวดต่อไม่มีนะครับ ก็คือสามารถ ซื้อแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลย นะครับรถคันนี้ออกจากศูนย์ ISUZU ตังปักอุบลนะครับ ออกมาจากศูนย์ ISUZU ตังปักอุบล ผมเห็นตั้งแต่วันแรกที่ ป๋าเขาเอาออกมาใช้งานแล้วนะครับ นี่ ก็ลองดูนะครับใครที่สนใจนะครับผมอยากได้ ก็ ทักทายเข้ามานะครับ ตอนแรกก็ คันนู้นก็ว่าจะขายนะคันสีเขียว นะครับคันสีเขียวก็ว่าจะขาย ก็ สนใจก็ทักมาครับ มาสอบถาม กันดูนะครับ ส่วนตัวนู้นก็ ขายราคา60นะครับเห็นบอกว่านะครับแมคโครขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็
โอ้ยเตาห่อนแดดใส่ไปอยู่
เอาไว้นะ คันนี้ก็ตอนแรกก็ว่าจะปล่อยออกแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ปล่อยแล้ว นะครับ คันนี้ ซื้อมาจากไสก่อนเหรอ ไปได้มาจากขอนแก่นเนาะ คันนี้ไปได้มาขอนแก่น คันนั้นจังได้มาแต่เหนือ
รถเหนือ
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 <laughs> เหนือก็มูเลย
เดี๋ยว ข้างเดียวกัน
เอายังนี่
เอาสอบมาสอบ
เอามาซ่อม ไหวโอ้ย เจ้ โอ้
เองก็เองไม่เอง
เอา ครับเองซ่อมเองตัวเนาะ
มึงอย่าไปดูมึงมาใครเราไม่รู้มา
เอาคันนี้บ่เอาคันนี้บ่ลากรถเกี่ยวไปพี่มุ่นมื้ออื่น
แม่นบ่เสียวหลังหน่อย
ยังเปลี่ยนซีน
เปลี่ยนซีนข้างหลัง
ซีนข้อหลัง โอ้เทิงสิไปเลียนดินเทิงสิเปลี่ยนซีน
บอกให้เพิ่นเอาขึ้นสลีซอยซื้อ
เตี้ย
จางเปลี่ยนเดียวเลย
เตี้ย โอ้
เอาซีรีส์มาจิล่ะ
สิยกเกียร์ทาเลย โอ้
รถไถไปสิครับ มึงเด็กกูถอยต่ำไป
ไอ้เจ้าของเขามันครับ
<laughs> เอา
รถดำมาถอยต่ำ
ทีมงานครับ เสียเทาสิพาน้องๆไปแล่นดินว่าซั่นว่า รถเฮ้ยล่ะรถเสียเทาจอดไม่ใช่ล่ะ
เอาไปเสี่ยงไว้ใช่ไหมครับ
อยู่หน้าบ้าน คันนั้นซื้อมาจากไอ้กำนันสุดบ่ อินตานเออ ซื้อมาจากอูอินตานครับว้าย ล้อหนึงไปใส่ ฮะ มันคือล้อมันคือบ่ครบ
ไม่ใช่ละพ่อ คุณพ่อ เป็นจะได้มาเบาสู่ฟังเนี่ย
ว้าย โอ้
35,000
ฮะ หัวก็ซื้อมาบ่
แม่นมันจะไปเอามาพร้อมกัน
โอ้ ล้อหนึงมันไปใส่
ล้อนึงยืม จ่ายเบิดแล้วอยู่บนจะยืม
อันนี้คือบ่เอาล้อนั้นมาใส่นั่น ล้ออยู่หั่น
ก็จะไปปลายางอยู่
เอามันหัวบ่นั่นล้อนั่น หัว
ยืมไม่ได้ยืม
เอาล้อนั้นมาใส่ก็ได้ ไอ้เฮียนตัวนี้ของคันใดของคันนี้บ่
แม่นพ่อกัน
<laughs> ซื้อมา35,000โอ้ เอามาตอนนั้นบอกปอกตัวนี้ โอ้บันบากบันบาก <laughs> น้องไส้แล้วนั่น
เอาสองคันเลย
ฮะ
สองคันมันยังไง
สองคันยังไง
แม่นสองคันยังไง35,000
โอ้หมู่บ้านก็ไปเอาแก้วแม่โคยันว่าขั้นนั้นแหละขั้นว่านั่นน่ะ หมู่บ้านอยู่น้ำกันมือมืออยู่บ้าน เอามาจากสางปอกครับสางปอก เอา ยิ่งดีแท็กเตอร์ครับ <laughs> เอามาแตะน้ำ น้องครับสางปอก รถอ้ายกับมีตะแก่ละดูแลให้หมด รถแม่เกี่ยวสองคันมีตะแก่ก็ไปจอดทิมไว้พุ่นเด้ จอดทิมไว้น้ำแกแกก็ยกมาส่งเฮือน
68มันบอก
เออ
ไปเมืองอยู่มันรถไถอยู่ข้างใน
เตี้ย นั่นละ682คันนั่นล่ะ
เออ
<laughs> จวดเด้อนั่นเอาคันนี้เพิ่นสิยกเกียร์
แน่นอน
ทีมงาน
ครับเขาว่า
เออ เอารถกันเฮ็ดได้เนาะปะกันเฮ็ดได้มึงพากันเฮ็ดรถว่าติ
แม่โก้เขาติดตั้งคันบ่
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้อง FC นะครับผู้ใดที่อยากได้รถ แบบมีเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์แล้วก็รถดั้มนะครับ รถดั้มNPR 150นะครับแล้วก็ แมคโครทักทายเขามาเบอร์แอมจะจำเบอร์ตะของบ่ได้บ่โอ้ยเนาะ นะครับกลับมาเบิ่งเอาครับผมมาเบิ่งเอา นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับพี่น้อง ทีมงานน้องๆเพิ่นก็สิได้ออกไปแล่นดิน นะครับ เขามารีวิวให้ ได้เบิ่งได้แย่งกันนะครับ ว่า ผู้ใดอยากได้รถเนาะ มีความสนใจพี่ๆน้องๆ FC นะครับหรือญาติพี่น้องที่อยากเล่นรถดำรถแมคโคร นะครับก็สามารถ ไอ้นี่ได้ นะครับเขามา เบิ่งมาแย่งได้นะครับ ราคาก็ตกลงกันเอานะครับกับทางปายุ่นนะครับทีมงานเทพพิทักษ์ นี่ก็จะพากันใส่หางครับเสียวรถไถไปดันดิน ได้งานเหมา นะครับได้งานเหมาว่า ผม กว้าง ประมาณเกือบ4 เมตรนะครับความยาว100 เมตร นะครับก็เหมากันเอา เพิ่นก็สิออกไปเคลียร์งาน ให้มันแล้วเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิลงเกี่ยวเขาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้อง FC ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำครับฝากไว้เป็นกำลังใจนะครับกับช่องร็อกกี้ อินดี้สายจ๊วดทีมงานโทรหนึ่งเฮาครับผมบ๊ายบายครับพี่น้อง